สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน Poona USA มาเจอพี่ๆน้องๆกันอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้มาเจอกับปูนานะคะ ปูนาจะพาพี่ๆน้องๆเอามีหนุ่มมาทำความสะอาดสระข้างบ้าน เดี๋ยวหันให้ดูหน่อยสิ หนุ่มมาทำความสะอาดสระข้างบ้าน สายตามันก็เลย อดบ่ได้ที่จะเหลือบไปดู <laughs> มาบ่อยากเว้าหลายยายห่าง มื้อนี้สิพาพี่ๆน้องๆมาเฮ็ด กุ้งพันเส้นแผ่นปอเปียะหรือว่าภาษาอังกฤษคือว่า shrimp in the blanket นี่นี่นี่กุ้งนี่เฮ็ดไปเรียบร้อยเด้อค่ะนี่นี่นี่กุ้งล้างไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวปูนาจะพามาหั่น มาหั่นแล้วที่นี่จะมาห่อ ห่อกับแผ่นปอเปียะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่า วิธีการหั่นกุ้งเพื่อไม่ให้กุ้งงอทำยังไง เดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันเด้อจ้า ก่อนจะไปติดตามพร้อมๆกันอย่าลืมเด้อค่ะ คนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel เดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันจ้า โอเค ไปด้วยกันค่ะ มาค่ะมาดู เทคนิคการหั่นตัวกุ้งเพื่อไม่ให้ตัวกุ้งงอเวลาเขาห่อนะคะเห็นบ่ค่ะกุ้งมันจะงอแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้ ตัวกุ้ง ไม่งอนะคะ มาดูเทคนิคกันค่ะ ง่ายๆ โอ้ยเกือบมีดหล่นพี่น้อง หั่นเฉียงค่ะ ต้องหั่นเฉียงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ หั่นเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วกุ้งมันก็จะไม่งอเห็นบ่พี่น้องยาวเอียดเหลียดนะคะ มาเนี่ยเห็นบ่ กุ้งมันจะงออย่างนี้เห็นบ่พี่น้อง ถ้าเราหั่นวิธี นี้นะคะ หั่นเฉียงๆแบบนี้ จากกุ้งที่ตัวงอมันก็จะกลายเป็นกุ้งที่ยาวเอียดเหลียดเห็นบ่คะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะเนี่ยมันก็จะยาวเอียดเหลียดแบบนี้นะคะ เห็นบ่พี่น้องยาวเอียดเหลียด ภาษาอีสานคือตัวตรงกี้ดีเนี่ยแหละพี่น้องเห็นบ่คะ เนี่ยก็หั่นโอ้ยอีกเวลานานเลยนะมา ก็จะหั่นไปเรื่อยๆเด้อค่ะ เด้อ บ่ยากเลยพี่น้องหั่นอยากให้ตัวกุ้งเนี่ยเห็นบ่พี่น้องยาวเอียดเหลียดเลยนะเห็นบ่คะ ยาวเอียดเหลียดตรงกีดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไอ้กุ้งนะคะ เราก็หั่นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ การหั่นกุ้งค่ะพี่น้องตรงอิงดิงนะคะ มาดูขั้นตอนการห่อค่ะ มาดูกันนะคะห่อ มาห่อ shrimp in a blanket กันค่ะ นี่ ทาด้วยไข่นะ เราต้องปิดตอนจบด้วยไข่ค่ะ ขนมปังไอ้ขนมแผ่นปอเปี๊ยะก็เหมือนแผ่นปอเปี๊ยะทั่วๆไปค่ะที่เขาขายกันตาม ต่างประเทศนี่ค่ะ เป็นของ เราไม่อยากจะมาชูเนาะไม่อยากมาชู ยี่ห้อของเขามา เรามาจะมาห่อกันนะคะ นี่เราจะมาห่อกัน เราต้องเหลือหางมันไว้เลยค่ะพี่น้อง เราต้องเหลือหาง เราต้องมาเหลือหางมันไว้ จริงๆนะไอเนี่ยเราต้อง นี่เราต้องพับอันนี้นะคะ เราต้องพับเข้ามา พับเข้ามาอย่างนี้นะคะ การห่อนะคะ เพื่อนๆ เราต้องพับเข้ามาค่ะ พับเข้ามาแล้วก็พัน พันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะห่อให้ดูใหม่นะคะ เราเอากุ้งวางนะคะ นี่พับอย่างนี้ก็ได้ เอากุ้งวางแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หรือใครจะพับอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ใครจะพับ เพราะว่าถ้าห่อชิ้นเดียวมันจะนั่น บางคนเขาจะตัดเป็นอย่างนี้นะ บางคนเขาจะตัดเป็นสองชิ้น เดี๋ยวมาดูวิธีห่อกันค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะนี่นะคะ ถ้าใครซื้อมาแผ่นเล็กก็ได้นะคะ แต่ว่าปูนาซื้อมาแผ่นใหญ่ แผ่นเล็กนี่ดีนะคะ แต่ว่าปูนาซื้อมาแผ่นใหญ่เขาซื้อมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาตัด อย่างนี้นะคะ ตัดเฉลียงแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ต้องมาตัดค่ะ ใครจะใช้มีดตัดก็ได้ หรือว่าใครกรรไกรก็ได้นะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง เวลาห่อเราต้องตัดเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะ เวลาห่อมันจะได้ง่ายเด้อค่ะ พี่น้อง มาดูกันนะคะ วิธีการห่อค่ะ การห่อนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะ การห่อปูนาก็จะจับแบบนี้ค่ะ เอากุ้งมาวางไว้อย่างนี้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะพัน พันนี่เราก็ต้องพันตูดนะคะ อย่าไปพันข้างบนค่ะ อย่าไปพันมองอันหัวกุ้งนะคะ พันตรงหางค่ะ และหลังจากนั้นพันมาระยะหนึ่งเราก็พับค่ะ พับเสร็จเราก็พันค่ะ เนี่ยพันตรงหางค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปพันหัวนี่หางมันจะไม่ อันนั่นนะคะเพื่อนๆหางมันจะ ไม่ปิด มันจะอ้า เห็นไหมคะ ถ้าเราพันตรงหางแล้วมันจะออกมาอย่างนี้ เห็นบ่พี่น้อง สวยไหมคะ ดูอีกรอบนะคะ ดูอีกรอบนะคะ นี่ตัดเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็กุ้งมาวาง วางแบบนี้ เราก็พันตรงหางเลยค่ะนี่พันตรงหางนะคะนี่พันตรงหาง หลังจากนั้นเราก็จะพับเข้ามา พับส่วนบนนี้เข้ามา แล้วก็จะพัน พัน พัน พันไปเรื่อยๆค่ะ พันไปอย่างนี้นะคือนี่พี่น้องเห็นบ่คะ ง่ายมากนะคะ แล้วก็ทา ปิดนะคะ นี่มันก็จะออกไปจังซี่จ้า เห็นบ่จ้า งามบ่จ้า เห็นไหมสวยบ่ ทำไปเรื่อยๆนะคะ มาดูอีกรอบ ถ้าใครดูไม่ทันมาดูอีกรอบค่ะ มาดูอีกรอบนะคะ วางกุ้งลงไป แล้วก็ นี่วางให้เหลือแต่หางพี่น้อง แล้วเราก็พันนะคะ พันอย่างนี้ พัน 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 หลังจากนั้นก็พับส่วนบนลงอย่างสิค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะพัน เนี่ยเริ่มพัน พันไปเรื่อยนะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ นี่พันไปจนหมด เห็นบ่คะ มันก็จะออกมาอย่างนี้ค่ะ สวยงามพระรามแปดบ่คะพี่น้องนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะออกมาอย่างนี้สามเหลี่ยมนะคะ รูปกรวยค่ะ ใครไม่อยากไอเสียเวลานะ ยกมาทั้งแผ่นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาตัด เอากรรไกรตัดแบบนี้ค่ะ ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วพี่น้อง มันจะได้ไม่เสียเวลานี่ตัดทิ้งไว้ค่ะ นี่ยกมา ยกมาแล้วเราก็มาตัด ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมทองคำค่ะ เห็นบ่คะตัดทิ้งไว้จังสิค่ะเพื่อนๆ ตัดทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เวลาดึงเราก็จะได้ดึงแบบไม่ต้องเสียเวลา มา เอาตัวนี้ห่อก่อน มาดูวิธีการห่อกันต่อค่ะ เอาตัดถุงมือเจ้าของพี่น้อง ไปตัดถุงมือไปน้ำพี่น้อง <laughs> เอ้ยบ่แม่นตัดแต่ปอเปียได้ตัดถุงมือไว้ด้วย เออแม่ใหญ่อันนี้แม่ใหญ่อันนี้ แม่ใหญ่ปูนะเจ้าก็เฮ็ดจังซั่น ถุงมือไปซื้อถุงมาถุงมือมาถุงมือก็ใหญ่กว่ามือ แทนที่จะไปซื้อแบบไอ้ ถุงมือแบบเล็ก ดันไปซื้อถุงใหม่แบบมีเดียมมา โอ้ย มันก็ใหญ่กว่ามือซั่นดอกพี่น้อง มันเลยอันเวลาอันใส่มันก็ใหญ่บัดนี้ ใหญ่กว่ามือบัดนี้เฮ็ดหยังมันก็บ่สะดวก เพราะว่าถุงมือมันใหญ่ จิกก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 จิกพันเข้าไปพี่น้องพันเข้าไปเอ้ยพันเข้าไปพี่น้องเห็นบ่คะ พันเข้าไปพันเข้าไปพันเข้าไปโอ้ยงาม งามมันคือคนเห็ดเลยพี่น้อง งามค่ะ เห็นว่าพี่น้องตรงดิ่งเลยค่ะ สาเหตุที่เราต้องตัดตัวกุ้งเฉียงเฉลียงค่ะ มันจะทำให้ตัวกุ้งยาวคอดลอดค่ะยาวเหยียดค่ะ มันจะต้นกุ้ง ไอตัวกุ้งมันจะได้บ่งอด้วยจ้า อันจะเฮ็ดอาหารแช่ตู้แข็งไว้ เพราะว่าจะจัดปาร์ตี้ให้คุณสามีนะคะ วันเกิดคุณสามีก็เลยจะเตรียมอาหารทำไอ้ขนมจีบแล้วก็ทำกุ้ง Shrimp in a blanket หรือว่า shrimp ห่อป๊อเปี๊ยะเนี่ย จะเอาไปแช่ตู้แข็งไว้ เพราะว่าเราทำอาหารคนเดียวพี่น้อง เดี๋ยวมันจะบ่ทันนะจ๊ะ ต้องแช่แข็งแช่แข็งไว้ พอถึงเวลาวันเกิดสามีเราก็เอามาทอดนะคะ ทอดไม่ต้องทอดใส่กระทะ เราจะมีหม้อทอดต่างหากนะคะ แล้วมันจะไว แล้วเราก็สามารถไปทำอาหารอย่างอื่นได้ค่ะ ทำอาหารคนเดียวพี่น้องเลี้ยงแขกประมาณ20-30คนจังซี้พี่น้อง ไม่งั้นเราจะไม่ทันค่ะ เราต้องเตรียมแต่เนิ่นๆกับเฮ็ดอาหารพี่น้อง ม่วนๆพี่น้องนี่ห่อนี่ห่อม่วนดีเห็นบ่พี่น้องพัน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 เข้าไป พันเข้าไป พันเข้าไป เยอะเลยนี่ น่าจะได้อยู่ประมาณสักอุ้ยกุ้งถุงนี้น่าจะมันมีอยู่ประมาณ40หรือ50ตัวนี่แหละ น่าจะได้อยู่ประมาณเนี้ยประมาณ40หรือ50หรือเยอะกว่านั้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวทำเสร็จเราจะมานับให้ดูนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเหลืออีกอยู่ประมาณ8ตัวค่ะ โอ้โหได้เยอะเลยเห็นไหมคะ ได้ตั้งเยอะเลย นี่ค่ะเพื่อนๆทำเสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่ถุงซิปล็อกแล้วเราก็จะเอาไปแช่แข็งค่ะเนี่ยสวยบอพี่น้อง เนี่ยเหลือ8ตัวสุดท้ายนะคะพี่น้องค่ะใช้เวลาเป็นโอ้ยเกือบ45นาทีได้พี่น้องห่อใช้เวลาโดนเติบอยู่ได้ใจนี่เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป Poona จะเอาไปใส่ซิปล็อกแล้วก็จะไปแช่แข็งหลังจากนั้น Poona ก็จะมาทำไอ้ขนมจีบค่ะ ที่ทำไส้เมื่อวานแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ยังไม่ได้ห่อขนมจีบนะคะ เดี๋ยวEP หน้าจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาห่อขนมจีบกันหรือว่า dumpling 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 ภาษาอังกฤษเรียก dumpling นะคะ อยู่เมืองนอกนี่ถ้าอยากกินหยังแซ่บๆก็ต้องเฮ็ดกินเองพี่น้อง อยากกินอาหารอร่อยเราก็ต้องทำกินเองพี่น้องเพราะว่า สิไปซื้อเขากินมันก็ บ่แซ่บคือเราเฮ็ดกินเองพี่น้อง สมัยซุมื้อนี้โอ้ยสูตรเยอะแยะนะคะ สูตร YouTube ผู้ใดเฮ็ดอาหารกินบ่เป็นก็เฮ็ดเป็นพี่น้องทีนี้เข้าไปใน YouTube อยากกินอะไรนะคะเขาพาทำเราก็เอามาดัดแปลงเอา เราก็อย่าไปตามเขาเยอะเราเขา สูตรที่เขาให้เรามาเราก็เอามาดัดปรุงดัดแปลงเพิ่มเติมเข้าไป เราไม่ต้องไปตามเขาเป๊ะๆนะคะ มันอยู่ที่ เทคนิคแล้วก็ความชอบของแต่ละคนนำพี่น้องบางทีเขาใส่อันนู้นอันนี้เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่เราก็ดัดแปลงใส่อย่างอื่นพี่น้อง ฉะนั้นนะคะทุกวันนี้โอ้ยอาหาร มันอยากกินอะไรเฮ็ดก็กินเองพี่น้องแซ่บพร้อมนะคะ ไปซื้อเขากินมันก็บ่แซ่บดอกพี่น้องเราทำกินเองอร่อยกว่า และอีกอย่าง พวก อุปกรณ์ เราก็มีครบ อยากทำอะไรอยากกินอะไรเราก็ไปซื้ออุปกรณ์มาทุกวันนี้มันหาซื้อง่าย มันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนมาอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ย พวกอาหารการกินนี่ยากยากมื้อใดได้กินตำส้มบักหุ่งเป็นว่ามื้อนั้นนะชีวิตน่ะเลิศเลอ perfect พี่น้องสมัยก่อนอยู่เมืองนอกเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้วนะ หากินของยากพี่น้องของอาหารไทยนี่หากินยากมาก บ่แม่นว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดกินเอง มันเฮ็ดกินเองบ่ได้เพราะว่า อุปกรณ์ส่วนคือหยังว่าของที่เฮา ของแข็งของหยังที่เฮาสิมาเฮ็ดน่ะมันบ่มีพี่น้อง สมัยก่อนมันหายาก คนเขาบ่ค่อยนำเข้าเยอะสมัยก่อนน่ะ มันไม่เหมือนสมัยนี้ทุกวันนี้ โอ้ยสั่งออนไลน์นะคะเขาส่งให้ถึงบ้าน อยากกินอะไรก็โอ้ยได้กินทุกอย่างสมัยทุกมื้อนี่ สมัยทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เทคโนโลยีมัน โอ้ย ไปไวพี่น้องเรียนนำกับบ่ทันเทคโนโลยีนี่ ว้าวเหลืออีกสองตัวนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง ป๊าดตัวเด็กบักหลายหนึ่งไปทอดคือสิงามพี่น้อง พุ่นหลังวันเกิดสามีถึงจะมาทอด เชิญแขกมาประมาณ น่าจะประมาณ20กว่าคนนี่แหละ ไม่เชิญเยอะหรอก เชิญเยอะแล้วอาหารมันเมื่อยพี่น้อง <laughs> อาหารหลายมันเมื่อย เชิญพอ แบบว่า พอเป็นพิธี เชิญพี่ๆญาติๆพี่ๆน้องๆนั่นแหละกับบริเชิญผู้ใดอื่นไกลเนี่ยเสียดายอันนี้พี่น้องจะใส่เป็นแผ่นใหญ่เลย พับเอาบ่ต้องตัดเสียดายมัน เนี่ยใส่ไปทั้งแผ่นเลยนี่แบบนี้ จะพับสามเหลี่ยมมันจะได้แผ่นหนาๆนี่พี่น้อง เสียดายเนาะถ้าตัดแล้วมันสิบ่มีกุ้งมาห่อ นี่แล้วก็นี่อันสุดท้ายแล้วค่ะ มึงพี่น้องเหลียวอะไรเห็นว่าอันสุดท้ายค่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะงามบ่พี่น้อง อาจจะใช้เวลาในการห่อนานหน่อยนะคะแต่ออกมาสวยค่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นปูน่าจะเก็บใส่ถุงซิปล็อกค่ะ นี่ค่ะเก็บใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้แข็งค่ะแช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ80อัน5อันนี้จะเอาไว้ทอดให้คุณสามีค่ะ เดี๋ยวไอ้ที่ส่วนที่เหลือเราก็จะเอาไปแช่ตู้แข็งค่ะเห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยพี่น้องได้ตั้ง80อันแล้วค่ะพี่น้อง80ชิ้นค่ะและหลังจากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้แข็งไว้นะคะพอเวลาจัดงานเราก็จะนำออกมาทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะผู้ใดมาคลิปนี้เด้อพี่น้องก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง
นี่ค่ะ
Poona USA Channel นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ